เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ เธอคือเทวดา เทวดา
โอ้ เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย หวังว่าคงไม่มีใครมาลักหลับนะ หรือว่าเราเพิ่งกลับจากต่างประเทศ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ สำรวมกลับมาแล้ว สำรวมกลับมาแล้วจ้าพี่เพชร พี่เพชร พี่เพชร คิดถึงจังเลย
จิชะพารากอง เบาๆหน่อยตกใจหมดเลยรอชื่อพ่อนี่เดี๋ยวพ่อไปเหนียวนี่
ลูกพี่เพชรเหรอ ใช่เหรอ อย่ามาหลอกกันนะพี่เพชร
ไม่หลอกหรอกครับ พ่อเพชรก็ตายไปแล้วตรงนี้ตำหนักตรงนี้เป็นของเพชรน้อยครับ
เรื่องของเพชรน้อย ตำหนัก ลูกพ่อเพชร จริงด้วย พี่เพชรตายแล้วจริงๆเหรอโธ่ พี่เพชรฉันมาดูใจไม่ทันนะพี่เพชร
อย่าจับอย่าจับ
จอร์จล่ะจอร์จล่ะ
จอร์จไหนอ่ะ
นี่เธอเป็นใครเนี่ยทำไมมาทั้งสองคนล่ะ
โอ้ยโอ้ยอีแหล่ เขามาคนเดียวมองมีสองคนเดี๋ยวพ่อพักเหี่ยวตึงตึงหนึ่งเรื่องแล้ว
จะมาว่านะ
ทำไม
จะตีเลยจะ
โอ้ย
จอร์จ
นี่อย่ามาล้อที่พ่อเขานะ
จอร์จพ่อจะบอกนะว่านี่คือลูกไอ้จอร์จ
ก็ใช่ละสิมันจะตีเลยสิ
นี่ฉันเคยอยู่บ้านหลังนี้นะ ฉันชื่อสำรวม แล้วมีใครเคยพูดถึงฉันบ้างไหม
อ๋อ ก่อนนึกก่อนนะครับ โอ้ตายเลยตึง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 จำได้หรือเปล่าอ่ะที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ บอกว่าสำรวมเนี่ยนะทิ้งน้องไปเสร็จแล้วไปมีผัวฝรั่งอ่ะ
ใช่แล้วแผลในใจชั่วตัวดำ
จำรวมทิ้งน้องจำรวมทิ้งน้องจำรวมทิ้งน้อง
ไม่จริงไม่จริง
นายนั่นแหละจอมมารห่วย
โอ้นายนั่นแหละเทวดาห่วย
นายเลยนายห่วย
นาย
ห่วยกว่าฉันเยอะเลย
พอได้แล้วห่วยทั้งคู่ ถึงก็ตามพลอยใสเขาก็ไม่กลับมาหรอกถ้านายทั้งคู่ยังเป็นแบบนี้กันอยู่ เป็นถึงเทวดาดีเด่นเป็นถึงจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ไม่รู้แล้วไงว่าความรู้สึกคนบังคับกันไม่ได้นายจะบังคับให้ใครเขาคิดเขารู้สึกกับนายอย่างที่นายต้องการไม่ได้พอบังคับเขาก็อึดอัดพออึดอัดเขาก็เป็นทุกข์แล้วพอพลอยใสเป็นทุกข์เนี่ยทุกคนที่ยืนตรงนี้มีความสุขกันบ้างไหม
ไม่มีครับ
ก็นั่นไงเรา แล้วพอนายทะเลาะกันอยู่นี่นะฉันก็ไปสืบดูฉันรู้มาว่าพลอยใสนะเขาไป
ไม่ได้ทิ้งน้อง ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่จริงไม่จริง
เฮ้ยสำรวมเป็นอะไรไปอ่ะ สำลีมาพอดีเลย ช่วยดูสำรวมหน่อยเร็ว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 
ไม่ทิ้งน้อง
อ๋อแผนสำลีนี่เองเหรอ
สำลีสำลีสำลี พี่ฝันเห็นภาพในอนาคตถ้าพี่ทิ้งสำลีไปพี่กลับมาพี่จะไม่ได้เห็นสำลีไม่ได้เห็นทุกคนนะ ก็ชุดนี้นี่ก็ไม่ได้ฝันจะไม่ได้ฝัน ว่าจะเป็นอะไรไปอ่ะ
พี่สำรวมอ่ะไม่ได้เป็นหรอกนะ นี่ แต่พวกหนูน่ะเป็น
ไหนไหนใครใส่ร้ายเข่งทีละเด็ก
ใช่แล้วไม่หายยังไม่หายใช่ไหม เฮ้ยที่พี่สำรวมเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าพวกนี้เนี่ยแหละ
อ๋อ เฮ้ยคุณพลอยใสคุณกลับมาแล้วอ่ะ
ก็ใช่น่ะสิก็คนสวยๆแบบเนี้ยจะเป็นใครไปได้ละจ๊ะ สำลี จะไปไหนจ๊ะ
ความจริงที่พลอยใสหายไปเนี่ยนะก็แค่ไปออกค่ายแพทย์อาสาที่ต่างจังหวัดแค่คืนเดียว ก็ถ้าใช้ยานเพ่งดูมันก็รู้ไปแล้ว มัวทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ
พี่เทวันน่ะ
เทวดา
ความจริง สำลีก็แค่ไม่อยากให้พี่สำรวมไปอ่ะแต่ว่าสำลีไม่กล้าบอก
เป็นพี่น้องกันอ่ะมีอะไรก็ควรที่จะพูดกันตรงๆไม่ใช่อ้อมค้อมจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
ใช่ใช่เนาะคุณพลอยใสเนาะเนาะ
พี่ก็ต้องขอโทษสำลีด้วยนะ ที่ไม่ได้ถามความเห็นของสำลีก่อนนะ
พี่สำรวม
สำลีโทษนะลูก
พลอยใสครับพลอยใส ผมก็ต้องขอโทษพลอยใสด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าต่อไปเนี้ยผมจะไม่คาดคั้นอะไรพลอยใสอีกแล้วนะครับนะ
คุณพลอยใสครับผมสัญญานะครับคุณพลอยใสว่าต่อไปเนี้ยผมจะไม่บังอาจเร่งรัดอะไรคุณพลอยใสอีกเลยนะครับนะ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 ครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ทีหลังเนี่ยนะก็อย่าเซาซีอย่าจู้จี้อย่ากดดันเพราะว่าคนสวยเนี่ยไม่ชอบ เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
อุ๊ย
ใครโทรมา ใครโทรมาก็เชิญรับได้เลยนะครับ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ถึงแล้วค่ะ ปลอดภัยดีค่ะ ก็
พลอยใส
ดีนะคะ
ใครอ่ะนั่นสิ
ทำให้เทวดากับจอมมารยอมแพ้ได้เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆ
ผมใช้ยาวิเศษลองดูสิ
ฮัลโหลฮันนี่ ว่างไหมคะคุยธุระแป๊บนึงนะ เดวิดขาจะเป็นไรไหมถ้าสำรวมอ่ะยังไม่พร้อมอ่ะเราจะเลื่อนงานแต่งงานไปก่อนดีไหมคะ อะไรนะ ไม่ซีเรียส แค่พูดเล่นๆ
ฮะ พูดเล่นๆเหรอ พี่สำรวมใจเย็นก่อนนะจ๊ะพี่นะพี่ใจเย็นนะ
กูพูดเล่นมึงเหรอบอกเดวิดโอ้โหดันจะปีกนะดันจะปีกนะ อารมณ์เสียไอ้ปิวแบด no good
ฝากด่าด้วยสำรวมเล่นเอาเทวดาแทบแย่
พลอยใสครับคุณพลอยใสเหนื่อยไหมครับพลอยใสเหนื่อยมากๆระวังเหนื่อยนะพลอยใสรอผมได้เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ไหมนั่งเก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับ
สบายไหมครับ ครับ
ไหนบอกว่าเข้าใจแล้วไง แล้วตามมาอีกทำไม
คือสมองมันเข้าใจนะครับแต่หัวใจมันเรียกร้องนะครับคุณพลอยใส
อย่ามายุ่งกับฉัน
ก็ไม่ได้ยุ่งนะครับแค่อยากเห็นหน้าคุณทุกวินาทีเอง
ทำแบบเนี้ย ไม่กลัวฉันจะหนีไปอีกหรือไง
อย่านะครับ
งั้นก็ถอยไป
ได้ครับ ห่างแค่นี้พอไหมครับ
สาธุ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพลอยใสนี่เบอร์ใหม่ของผมพีมาเองครับคือเราจะไม่มาให้เห็นหน้าเลยนะครับแต่จะขอโทรหา 24 ชั่วโมงเลยได้ไหมครับจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยนี่ อย่ามายุ่งกับคนสวยได้ไหมคะ รำคาญนะคะ
พลอยใสครับพลอยใส
คุณพลอยใสครับคุณพลอยใส
ไหม พลอยใส
คุณพลอยใสครับคุณพลอยใสครับ
นี่ก็ไม่เลิกไม่เลิก เซ็งจิต ความรักต้องการเวลาใช้สติปัญญาไตร่ตรองแล้วค่อยทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ